ครับสตอเพชร ครัวทักษิณตะวันนา
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
เดือนกว่า
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สอยุคมีชัย
ก็อยู่ที่เดิมที่แถวมีนบุรีเนาะมีใครเป็นคู่ปล้ำซ้อมบ้าง
ก็มีฟ้ามงคลกับฝรั่งในค่าย
อ่าตอนนี้เราอายุ
สิบสิบเจ็ดอีกสามวันนะ
อ่าสูงเท่าไหร่ตอนนี้
ร้อยหกห้า
น้ำหนักปล่อยๆมวยสไตล์อะไรครับ
ห้าสิบห้า เรื่องครับ
วันนี้เจอคู่ปรับเก่าเลยนะพรเพชร
ครับ
ล่าสุดเสมอกันเหรอ
ใช่ครับ
ก็ที่นี่เลย
ใช่ครับ
ตอนนั้นต่อยเวทร้อยเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดครับ
วันนี้ต่อยร้อยเก้าเลยเนาะ
ครับ
ปล่อยขึ้นมาต่อยหรือว่าไง
น้ำหนักโตขึ้นมา
ตอนมันโตขึ้นก็เลยปล่อยขึ้นมาแล้วเขามวยสไตล์อะไร
ก็เตะขาต่อยหมัดครับ
อ่าวันนั้นเสมอกันเนี่ยคาใจหรือว่าไง
ก็ผมไปถอยยกสี่ครับ
ออกจะถอยพลาดไปถอยก่อนเลยก็เลยเสร็จเลยแต่วันนี้คิดว่ามาเอาชนะได้ไหม
ได้
ต้องไม่ถอยแล้วนะ
ครับ
อืมวันนั้นต่อยกับเวทร้อยเจ็ดวันนี้ร้อยเก้าช้ำหนักยัง
สอบเมื่อกี้
เป็นไงบ้าง
เกินนิดหน่อยครับ
ประมาณ
จุดห้า
ออกก็เดี๋ยวมาวิ่งยืดเส้นยืดสายร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมชูเดี่ยว
ผม
ไม่กลัวนะ
ครับ
อ่าพร้อมเอาชนะกับใครด้วยคุมมากี่กิโล ประมาณ
สี่ห้ากิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่ตอนนี้
สามสิบครับ
คนจังหวัด
สงขลา
ฝากเชิญชวนแฟนคลับ
ก็ฝากพี่น้องชาวสงขลาเป็นกำลังใจให้ผมด้วย
วันนี้พร้อมเอาชนะนะ
ชนะแน่นอนครับ
อ่ะขอโชคดีก่อนครับ